สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว โตโต้โพสต์ถึงเวลาเผด็จการเผด็จศึก พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันอีกครั้งหรือไม่ โตโต้โพสต์ถึงเวลาเผด็จการเผด็จศึก ถามประชาชน พร้อมสู้ไปด้วยกันหรือไม่ นายปิยรัฐ จงเทพ หัวหน้ากลุ่มการ์ดอาสา We Volunteer หรือ วีโว่ โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ระบุว่า #สวัสดีประชาชน มันอาจจะเป็นครั้งแรกที่วันนี้ผมทักทายกันดึกดื่น ก็เนื่องจากภารกิจของวันนี้ดูจะสับสนวุ่นวายไปหมด และผมคิดว่าผมมีเรื่องสำคัญต้องสื่อสารกับประชาชน โดยเฉพาะกับฝ่ายประชาธิปไตย ในพรุ่งนี้สำหรับหลายคนคงเป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่สำหรับผมมันจะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางการเมืองไทย มันจะบอกเราทุกคนว่าถึงเวลาที่ฝ่ายเผด็จการศักดินาจะเผด็จศึก หลังจากคำสั่งให้ขังผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา 112 ตามอานนท์ เพนกวิน สมยศและปฏิวัติไป ผมทราบว่าพวกเขาได้เวลาแล้วที่จะจัดการเราให้ราบคาบด้วยวิธีการทั้งบนดิน ใต้ดิน ทั้งแบบลับและเปิดเผย ซึ่งเขาทำแน่ บนดินคือการใช้กฎหมายบังคับ ด้วยธงจากเบื้องบน ให้ขังทุกคน และจับเพิ่มอย่างกว้างขวาง โดยพยายามไม่ให้ประกัน ใต้ดินคือการใช้ขบวนการอันธพาลจัดตั้งโดยความร่วมมือของนายทุนทั้งสีเทาและสีดำร่วมกับคนที่มีสีทั้งในและนอกราชการ กลุ่มนี้ตั้งเป้าเอาถึงชีวิต พุ่งเป้ามาที่แกนนำการ์ดจนถึงสมาชิกการ์ดและประชาชนทั่วไป แบบลับคือการส่งคนแอบแฝงทำลายจากภายในให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยและทะเลาะกันเอง สร้างความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ยุยงส่งเสริมให้มีปัญหาในขบวนการ แบบเปิดเผยคือฝ่ายปฏิบัติการ I.O. คือทำให้รู้ว่าเขากำลังบิดเบือนข้อเท็จจริง ทำลายความชอบธรรมของฝ่ายประชาธิปไตย ทั้งหมดที่พูดมาคือสิ่งที่เขาเคยทำและประสบความสำเร็จมาก่อน แม้ผู้กำกับคนสำคัญจะตายไปแล้ว แต่เขาได้สร้างหลักสูตรและศิษย์เอกไว้มากมายในการสานต่อความชั่วร้าย ดังนั้นผมจึงต้องสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่า ในเวลานี้เรากำลังเผชิญหน้ากับอะไร และถามพี่น้องประชาชนดังๆว่าเราพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันอีกครั้งหรือไม่ โตโต้ ปิยรัฐ จงเทพ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ